สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะนี่ เสพยาพี่ใหญ่กับแม่วาดนะครับนี่ มาดูพี่ใหญ่กับแม่วาดจะเป็นยังไงกันนะครับนี่ อาการดีขึ้นหรือยัง พี่ใหญ่กับแม่วาดนี่ อยู่คนละทางกันเลยนะ โอ้ย อีเนาะ โอ้ย มาเนาะ โอ้ย โอ้ย อี ไหม ไหม มาไปได้ มา เบนเว้ย เอาไป คึกครับนี่ อาการดีขึ้นนะครับนี่ นี่ครับ การอยู่กับธรรมชาตินี่ครับ เขาจะล่อกินเปลือกไม้แต้นะครับนี่ ต้นแต้ ต้นแต้ อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติจะรักษาเขาเองไปในตัวนะครับนี่ แต่มันติดโบมาไปนะ เอ้ย นี่มอมเขา โอ้โห ติดสิครับนี่ โอ้โห ติดโซ่ ติดโซ่กันครับนี่ ดูพี่ใหญ่ไปพลางก่อน โอ้ย โอ้โห จ้องได้ก็ไปโง่ ฮะ มองเลย โอ้ย โอ้ย มา ดู โอ้ย ไม่น่ากินไหม มา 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 เฮ้ย กูให้ไป อี มากินกันหน่อย เนาะ นี่ครับมาสืบ นิดหน่อย เป็นของหวานหอมปากหอมคอครับนี่ ธรรมชาติบำบัดไปในตัว ที่ชีวิตที่อยู่ที่การเรียนรู้นะครับนี่ ก็พอได้กินนะครับนี่สมุนไพร ต้นนี้ก็จะถอนกินรากนะครับนี่ ต้น นี่ภาษาไทยไม่ถูกก็จะถอนกินรากนะครับต้นนี้ มีหลายชนิดครับที่เขากินนี่ครับ นี่ก็ต้นอาราง ช้างเขาจะรู้เองโดยอัตโนมัตินะครับโดยธรรมชาติเลย ว่า ไม้ อะไรที่เขากินเข้าไปเราจะช่วยบำรุงท้องเขาได้ดีนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เอามาอยู่กับป่ามันจะช่วยได้เยอะนะครับนี่ ดูลอกกินมีไม้หลายชนิดที่เขากินนะครับนี่ลอกกินเปลือกนะนี่ ลอกกินเปลือก เปลือกไม้ นี่ครับ อยู่ที่การเรียนรู้อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่นะครับนี่ อยู่ที่วิธีการสังเกต มันจะช่วยได้เยอะนะครับมันจะช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะมากนะครับ แถวนี้จะเป็นป่าธรรมชาติแต่ก่อนนะครับยังเหลือยังหลงเหลืออยู่นะครับนี่บริเวณนี้ ยังหลงเหลืออยู่ พอได้กินพอได้ บำรุงท้องนะครับบำรุงลำไส้ให้ดีขึ้นนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะพากลับบ้านกันครับอาการดีขึ้นแล้ว การค่อยยังชั่วแล้วนะครับ ดีขึ้นเยอะเลย ได้มาอยู่กับธรรมชาติ ส่วนมากถ้ามาอยู่กับป่าเราไม่เน้นพวกหญ้านะครับหญ้าก็สืบนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ จะให้เขากินพวกนี่ครับสมุนไพรธรรมชาติเป็นหลักกิ่งไม้ จะให้เขากินใบกิ่งไม้เป็นส่วนมากนะครับ ไปบำรุงท้องเขาก่อน เพื่อรักษาท้อง รักษาแผลในท้องนะครับถ้ามีลำไส้อะไรเป็นมีปัญหานะครับ ก็จะช่วยได้เยอะ อยู่ที่การเรียนรู้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับ มีอะไรเยอะแยะที่เรายัง เรียนรู้อีกเยอะนะครับนี่ การเราอยู่กับช้าง ถ้าไม่ใส่ใจเอาก็ไม่ได้นะครับ ต้องใส่ใจ ทุกๆอย่างทุกๆปัญหา นี่ต้นนี้ก็พยายามจะเอาลงนะครับเพื่อกินนะครับนี่ ต้นนี้กินได้นะครับนี่ กินได้ทั้งราก ทั้งกิ่งทั้งใบนะครับนี่ เรียกภาษาไทยไม่ถูกนะครับนี่รอยพี่ใหญ่ชนลงนะ รอยงา พยายามจะเอาลงน่าจะสุดสู้นะครับนี่น่าจะสุดสู้ ตอนเย็นก็ย้ายมาตรงนี้พอดี พอดีครับย้ายมาทางนี้ ไม่ตอนเย็นครับเดี๋ยวก็กินน้ำพากินน้ำก็ย้ายมาพอดี ต้องไปกินข้าวเพิ่มพลังนะครับนี่ ข้าวเช้าก็9 โมง 10 โมงนู่นครับข้าวเช้า เราต้อง ให้ช้างได้กินก่อนครับ ช้างนี้ต้องอันดับแรกนะครับเขาต้องได้กินก่อน คนค่อยว่ากันทีหลัง เป็นช้างป่าอยู่หลายวันนะครับนี่ วิถีชีวิต ที่ต้องสู้ๆกันต่อไปครับนี่เป็นงานที่หนัก นะไม่มีวันหยุดไม่มีวันพักร่างกายก็อ่อนล้า ทำเพื่อพวกเขาทั้ง5เชือกนะครับขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังแรงใจให้นะครับนี่นะครับวิถีชีวิตของเรา อยู่กับ ความเป็นจริง เป็นสิ่งไม่ตายนะครับนี่ นี่นะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับนี่ ไม่สู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะครับนี่ การทำงาน ต้องรับผิดชอบงานให้ดีนะครับนี่ ถึงจะมีความ สามารถแค่ไหน ถ้าขาดความรับผิดชอบนี้ก็หมดกันนะครับนี่คนเรา อยู่ที่จิตใต้สำนึกนะครับ มีความรับผิดชอบให้มากนะครับหน้าที่การงานทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างที่เรารับผิดชอบต้องทำให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บุญบารมีพระครูประกำปกปักรักษาครอบครัว FC ทุกท่านนะครับพี่บุญพี่ใหญ่ด้วยครับนี่บารมีพี่ใหญ่ คิดหวังสิ่งใดก็ขอสมหวังปรารถนานะครับบุญสูงบนบนไหนบุญสูงบน สูงบนไหนบุญบุญสูงบนบนสูง บน มีพี่ใหญ่ปกป้องคุ้มครองแข็งสุขภาพแข็งแรง ขมับเริ่มเต็มอีกแล้วพี่ใหญ่เราดูร่างกายไม่เท่าไหร่นะครับขมับนะครับ สมบูรณ์อีกครั้ง